ยินดีต้อนรับสู่ช่องวอร์โซนแหล่งรวมข้อมูลด้านการทหารอาวุธลับและเทคโนโลยีสงครามจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมาจับตามองเมื่อราชนาวีไทยเปิดตัวอาวุธใต้น้ำสุดลับที่หลายคนรอคอยเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที จากจีนที่ถูกขนานนามว่าอาจเปลี่ยนสมการทางทะเลในอาเซียนได้เลยทีเดียว จุดกำเนิดเรือดำน้ำ s ยี่สิบหก ที เรือดำน้ำ s ยี่สิบหก ที เป็นแบบดัดแปลงจากเรือดำน้ำชั้น yuan Type ศูนย์สามเก้า เอ ของจีนที่ขึ้นชื่อเรื่องความทันสมัยและขีดความสามารถในการทำสงครามใต้น้ำราชนาวีไทยได้ลงนามสัญญาจัดซื้อเมื่อหลายปีก่อนและตอนนี้มันได้โผล่ขึ้นมาเป็นรูปธรรมจริงทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเริ่มวิตกกังวลถึงการเปลี่ยนดุลอำนาจทางทะเล เทคโนโลยีและหัวใจหลัก จุดเด่นที่สุดของ เอส ยี่สิบหก ที คือระบบขับเคลื่อนในหรือ Air Independent Propulsion ที่ช่วยให้เรือสามารถดำน้ำได้ต่อเนื่องยาวนานกว่าเรือดำน้ำดีเซลทั่วไปจากที่เคยอยู่ใต้น้ำได้เพียงไม่กี่วันตอนนี้สามารถซ่อนตัวได้นานหลายสัปดาห์ทำให้คู่ต่อสู้แทบไม่สามารถตรวจจับได้เพิ่มศักยภาพในการลาดตระเวนและโจมตีได้อย่างมหาศาล อาวุธที่ติดตั้ง เอส ยี่สิบหก ที ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานใต้น้ำล่องหนเท่านั้นแต่ยังมาพร้อมกับขีดความสามารถในการยิงตอร์ปิโดและจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำรวมถึงความเป็นไปได้ที่จะปรับให้ใช้ขีปนาวุธยิงจากเรือดำน้ำในอนาคตสิ่งเหล่านี้จะทำให้ราชนาวีไทยมีหมัดเด็ดใหม่ที่คู่แข่งในภูมิภาคต้องระวังทุกฝีก้าว ผลกระทบต่ออาเซียน การมาของ เอส ยี่สิบหก ที ทำให้สมดุลทางทะเลในภูมิภาคอาเซียนเปลี่ยนไปทันทีไทยก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีขีดความสามารถใต้น้ำอย่างเต็มรูปแบบท่ามกลางการแข่งขันด้านกองทัพเรือที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะกับประเทศที่มีข้อพิพาททางทะเลในทะเลจีนใต้สิ่งนี้อาจทำให้การเจรจาและยุทธศาสตร์ในภูมิภาคต้องถูกวางใหม่ทั้งหมด มุมมองจากต่างประเทศ หลายประเทศมหาอำนาจรวมถึงเพื่อนบ้านในอาเซียนต่างจับตาการเสริมกำลังครั้งนี้ของไทยอย่างใกล้ชิดเพราะไม่ใช่เพียงเรื่องยุทโธปกรณ์เท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคผ่านการขายเรือดำน้ำและเทคโนโลยีให้กับพันธมิตรหากเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ปฏิบัติการเต็มรูปแบบจริงมันอาจกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาค ความท้าทายที่รออยู่ แม้ว่า เอส ยี่สิบหก ที จะถูกมองว่าเป็นขุมพลังใต้น้ำสุดล้ำแต่ราชนาวีไทยก็ยังมีความท้าทายรออยู่ไม่ว่าจะเป็นการฝึกกำลังพลการบำรุงรักษาที่ซับซ้อนและการจัดหาชิ้นส่วนทดแทนในอนาคตทุกอย่างต้องอาศัยเวลาและงบประมาณมหาศาลเพื่อทำให้เรือดำน้ำลำนี้พร้อมใช้งานจริงอย่างมีประสิทธิภาพ สรุป การเปิดตัวเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที คือก้าวสำคัญของราชนาวีไทยที่สะท้อนถึงการยกระดับศักยภาพทางการทหารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันไม่ใช่เพียงเครื่องจักรสงครามแต่คือสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่จะส่งผลทั้งในระดับชาติและภูมิภาคอย่างแน่นอน คุณอยากให้ผมขยายสคริปต์นี้ให้ยาวขึ้นแบบเต็ม หก นาทีจริงๆไหมครับ เพราะตอนนี้โครงสร้างครบแล้ว แต่เนื้อหาอาจต้องขยายรายละเอียดเชิงลึก เช่นประวัติการจัดซื้อความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ และการเปรียบเทียบกับเรือดำน้ำประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้ความยาวเหมาะสมกับเวลา หก นาทีครับ